ในราคาเพียง หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ล้านบาทนะคะ ฟังไม่ผิดค่ะ หนึ่ง ล้านนิด ๆ เท่านั้นเอง ช่วยมารับน้องกลับบ้านไปทีค่ะคุณขา ทั้ง flatbed เต็มรูปแบบแบบนี้ จอทีวีใหญ่อลังการ กระจกกั้น สอง ชั้น ยิ่งกว่าความ private วิ่ง หกหมื่น กิโลเท่านั้นจากศูนย์ Authorized Dealer ไทยยานยนต์ค่ะ สวัสดียามเย็นค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักมาก ๆ ทุก ๆ คนเลยนะคะ บางคนก็อาจจะดูไลฟ์สดนะคะ ยามเย็น ๆ แบบนี้นะคะ ก็ได้เวลาที่เราจะเดินทางกลับบ้านกันแล้วค่ะ แล้วนะคะจะมีวิธีการกลับบ้านแบบไหนที่มันจะดีและมันจะหรูหราไปกว่านี้อีกแล้ว ในงบประมาณแบบช็อกๆนะคะ เพียงแค่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ล้านบาท หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะคุณ กับทั้งหมดที่คุณเห็นนี้นะคะ จะขออนุญาตนอน flat bed นี้ให้ดูว่ามันแฟลตมากเวอร์นะคะทุกคนค่ะ เป็นแบบ flat bed เต็มรูปแบบที่สบายมากๆค่ะ ยังไม่บอกเลยว่าเราอยู่ในไหนนะคะ เรากำลังอยู่ในรถ โฟล์คคาราเวลค่ะ หนึ่งในรถตู้สุดหรูนะคะ ยอดนิยมของประเทศไทยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันยาวๆเลยว่าจุดเด่นของคาราเวลเนี่ยมีอะไรน่าใช้ยังไงตรงไหนยังไงบ้างนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้นนั่นขอรีวิวภายในของคาราเวลคันนี้ให้ทุกคนดูกันแบบชัดๆก่อน นอกเหนือจากตัวเบาะ flat bed นะคะ แบบเต็มรูปแบบที่คุณเห็นอยู่นี้นะคะ เบาะนี่คือสวยหรูใหม่มากอะซูมให้ดูก่อนนะคะ เป็นสีแบบส้มเบจสุดหรูนะคะ ให้อารมณ์แบบกระเป๋าแบรนด์เนมเลยทีเดียวนะคะ ใหม่เอี่ยมอ่องทั้งคัน แล้วก็มีทั้งตัวที่วางขาแล้วก็ตัวที่พักเท้าที่ยื่นออกมาอีกนะคะ คือถ้าใครที่เป็นคุณผู้ชายตัวสูงหรือว่าเป็นคุณสุภาพสตรีที่หุ่นนางแบบนะคะ ไม่ได้ไม่ได้เตี้ยเหมือนเนงเนี่ยนะคะ ก็จะเท้าก็จะไปถึงส่วนนั้นได้นะคะ แล้วก็นอน flat bed ไปชิลๆแบบนี้อะหรือถ้าไม่ flat bed นะคะ ก็สามารถที่จะขึ้นมาได้อะเดี๋ยวเราจะลงมาลงมาเวอร์ชั่นปกติให้ทุกคนเห็นก่อนนะคะ แล้วแบบออปชันของคันนี้คือแน่นจริงค่ะทุกคน มาดูฝั่งนี้ซะก่อนนะคะ จอดูหนังสบายๆนะคะอ่ะขอพับจอลงนะ ไปให้นิดนึงนะคะ Privacy Glass ค่ะ สอง ชั้น ให้เลือกจะเปิดทีละชั้นก็ได้นะคะ หนึ่ง ชั้นนะคะ นี่อีกชั้นหนึ่งนะคะทุกคน ชั้นใสหรือชั้นมืดก็ได้อะ คือโมเมนต์ไหนแบบจะไปงานตอนกลางคืนนะคะ ต้องเปลี่ยนชุดนะคะ จัดกระจกมืดไปเลย แต่วันไหนอยากก็แค่แบบอยากได้แค่ความเป็นส่วนตัวในการคุยสนทนา ก็ปิดกระจกใสก็ได้ หรือแบบเรื่องลับ Top Secret ปิดกระจกสองชั้นไปเลยก็ยังได้นะคะ คันนี้นี่เรียกได้ว่าแต่ง VIP แบบเต็มมากๆนะคะ มีตั้งแต่ Ambient Light อื้อหือ ม่วงขาวน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงทุกคนค่ะจัดไปนะคะ และฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมายนะคะ มีเครื่องเสียงที่ดูแบบ เลิศนะอะ เปิดตัวนี้ให้ทุกคนดูก่อน นี่ นะคะ ออกมาจากที่ซ่อนเรียบร้อยค่ะ เรียกได้ว่า เป็นระบบ Entertainment แบบเต็มรูปแบบนอนแบบชิลๆแบบเนี้ยแล้วหนึ่งล้านต้นๆน่ะทุกคนไม่อยากจะเชื่ออะเข้าไปข้างหลังให้ดูหน่อยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีที่วางแก้วอีกนะคะสำหรับใครที่แบบว่า นะมี มีเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็เข้าไปข้างในนะคะ ข้างหลังคาราเวลเนี่ย ก็จะกว้างมากอยู่แล้วนะคะเนี่ยอ่ะอันนี้ให้ดูนะคะว่ากว้างขวางขนาดไหน ถึงแม้ว่าคนเนี้ยจะเอนหลังมาข้างหลังเนี่ยก็ยังสามารถนั่งได้สบายนะคะ เรามาคุยกันว่าคาราเวลเนี่ยมีจุดเด่นตรงไหนนะคะ รถตู้ VIP เนี่ยได้รับความนิยมจริงๆนะคะในเมืองไทยนะ เพราะว่าคนเราเนี่ยใช้ชีวิตกันอยู่บนถนนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ ตัวท็อปๆฮิตๆเลยเนี่ยก็หนีไม่พ้นคาราเวล วีโต้ อัลพาร์ดเวลไฟโดยที่ทั้ง สาม รุ่นเนี่ยก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันนะคะ โดยจุดเด่นของคาราเวลเนี่ยอันดับที่หนึ่งเลยคือเรื่องของขนาดค่ะ เขาใหญ่โตที่สุดใน สาม รุ่นนี้ที่เป็นรถตู้สุด VIP ยอดนิยมนะคะ ทั้งกว้างกว่ายาวกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เน้นความกว้างสบายต้องจัดเลยสำหรับคาราเวล ประการที่สองนะคะในเรื่องของ safety เนี่ยเขาก็จะแข็งมากๆเลยนะคะ เพราะว่ารถโฟล์คเนี่ยจริงๆแล้วก็คือเป็นแบรนด์ที่เคียงคู่กับยุโรปมายาวนานนะคะ เพราะฉะนั้น เรื่องของสมรรถนะการขับขี่นะคะ เรื่องของระบบความปลอดภัยต่างๆนะคะ เรียกได้ว่าทัดเทียมกับรถเก๋งยุโรปเลยทีเดียวค่ะ นอกเหนือจากนั้นเขายังมาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่ใหญ่ที่สุดใน Vito Alphard Vellfire Caravelle นะคะ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะคะ แบบอลังอลังเลยทีเดียวนะคะอ่าขอดูให้นิดนึงนะคะ สองพัน ซีซี ดีเซลนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเหยียบไปนี่คืออย่างพุ่งอ่ะสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลของตัวคาราเวลตัวนี้นะคะ แถมคันนี้สภาพกิ๊บๆอย่างที่เห็นค่ะ แต่ถนนมาเพียงแค่ หกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น และเป็น หกหมื่น กิโลเมตรที่ได้รับการดูแลอย่างดีในศูนย์บริการไทยยานยนต์ ซึ่งเป็น Authorized Dealer หรือผู้ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการจาก Volkswagen ประเทศไทยอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นราคาดีอย่างนี้นะคะ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ล้านบาท ไม่รีบไม่ได้แล้วนะคะ บอกเลย เพราะฉะนั้นรีบโทรกันเข้ามาได้เลยนะคะที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ ห้า หก สี่ หนึ่ง หรือทักแชทมาหาน้องแอดมินของเราได้เลยค่ะ วันนี้นะคะขอแสดงความยินดีกับเจ้าของท่านใหม่ด้วย โอ้โห ที่แบบมาเจอเพชรน้ำงามอย่างนี้ได้ยังไง วิ่งก็น้อยสภาพก็สวย ราคาก็ดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็รีบพาน้องกลับบ้านกันค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่นๆได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ และอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ